อาชีพนวดหน้าตอบโจทย์สำหรับคนวัยเกษียณจริงหรือเปล่า ชื่ออะไรนะคะ
พระสินครับ
พี่ประสิทธิ์เนี่ยมาเรียนนวดหน้ากับธัญไปกี่ปีแล้วคะพี่
7 ปีแล้วนะครับ
ก่อนที่จะมาเรียนอาชีพนวดหน้าเนี่ยตัวพี่พศินเองเนี่ยก็ได้มีการวางแผนเกษียณมาก่อน แล้วก็ได้ลองเรียนรู้อะไรมาหลาย ๆ อย่าง
ใช่ประมาณสักอายุ 40 ต้นๆ
อืม
ก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะงานที่เราทำอยู่เขาจะให้เกษียณตอนอายุ 55 แล้วถ้าอายุ 55 เนี่ยเรายังมีลมหายใจอยู่เราจะทำอะไรกิน
ก็คือวางแผนไปเกือบ10
ถูกไหมฮะ
กว่าปีเลยนะ
ใช่ประมาณ10 กว่าปีในการที่จะค้นว่าอาชีพอะไรหลังเกษียณที่เราจะทำ
โอ้โห อืม ตอนนั้นเมนูนวดหน้าเนี่ย ความคิดในเรื่องของการนวดหน้ามีอยู่ในหัวไหม
ไม่มีไม่รู้จักไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่รู้ด้วยว่าการดูแลผิวหน้าเนี่ยมันมีกี่วิธีที่เรารู้อยู่ก็คือ 1 เข้าคลินิก 2 กับซื้อสกินแคร์มาใช้ก็เท่านั้นเอง
อืม อืม
เท่านั้นจริงๆในชีวิตว่าเราต้องดูแลผิวหน้าเราแบบนั้น
แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีความคิดที่จะมาเรียนนวดหน้าในหัวสมองมาก่อนเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
แล้วก็พี่ประสิทธิ์นี่ก็ไปเรียนมาหลายอย่างมาก
ก็เริ่มต้นจากตั้งแต่เรียนเรื่องการทำอาหารนะครับงานศิลปะ
อืม อืม
กาแฟนะครับเคยลองที่จะสอนภาษาอังกฤษด้วยก็มีก็ทดลองมาเรื่อยนะครับบันไดขั้นที่1บันไดขั้นที่2บันไดขั้นที่3ไปเรื่อยๆครับ
อืม เนี่ยคุณดูนะพี่ประสิทธิ์เนี่ยจบโทที่อเมริกา ก็คือเรียนมาหลายอย่างมาก แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้รัก
มันยังไม่ใช่ตัวเรา
มันยังไม่ใช่ตัวเรา
มันยังไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่
7 ปีแล้วที่พี่ประสิทธิ์อยู่ในวงการนวดหน้า
ใช่ครับ
มาเกษียณแล้วก็ยังคงทำนวดหน้าอยู่
ทำนวดหน้าอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
อืม
ก็คืออาชีพนวดหน้าคืออาชีพที่สร้างรายได้ให้กับผมเนี่ยนะ อาชีพเดียวตอนนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่บอกว่าเฮ้ยอาชีพนวดหน้าเป็นคำตอบหลังจากที่เราเกษียณ อาชีพนี้ทำได้จริงหรือเปล่า
จริงอยู่ได้มีเงินกินข้าวมีเงินซื้อของก็เพราะนวดหน้านี่แหละครับ